สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เบนสิพาไปโกลเด้นไมล์ไปกินข้าวกับผึ้งอุดรพี่น้อง หิวข้าวนอนเพิ่งตื่นแล้วก็รีบมาเลย <laughs> ได้กระเป๋าคู่ใจพี่น้อง มาใส่ของ มื้อนี้มาโกลเด้นไมล์มากินข้าวอยู่บ้านก็นี่ มาหาหมู่หาพวกบ้านเพราะว่าเบนสิบ่ค่อยออกไปไสอยู่แต่บ้านนะพี่น้อง โกลเด้นไมล์นี่บางคนก็รู้จักบางคนสิบ่รู้จักเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขออนุญาตปิดจมูกนะจ๊ะเพราะว่าอยู่นี่มันเปิดบ่ได้เหมือนเมืองไทยเมืองไทยนี่เปิดได้อยู่นี่เขาเสียค่าปรับได้พี่น้องเขาจับได้เสียค่าปรับ ปกติเบนก็บ่ค่อยไปไสอยู่แต่บ้านนะพี่น้อง กินแต่ข้าวกับลูกอยู่บ้านมื้อนี้ขอเปลี่ยนมาหาหมู่แหน่ เดี๋ยว ตอนเย็นจักหน่อยค่อยสั่งพิซซ่าไปให้เรากินเพราะลูกสิงคโปร์ซุมนี้เขาจะกินแต่ของแบบนี้นะ โอเคแล้วพี่น้อง เป็นพาไป ย่างหาอันนี้กินของโกลเด้นไมล์กัน มาจ้ามันมื้อนี้มาฮอดร้านเจ๊ป๊อก อันนี้ มาหาซื้อของไทยพี่น้องได้ผักกฐินแล้วเด้พี่น้องมึงดู ยังบ่ได้ฮอดไอ้เพิงอุดรอยู่ไอ้เพิ่นของแก่นอยู่แต่ว่าเป็นได้ของกินล่ะ ได้ปลาขี้โกบโอ้ของไทยหลายพี่ละอันพี่น้องแล้วก็ร้านเพิ่นก็ขายบ่แพงนะเพิ่นขายอยู่ตามบล็อกนั่นล่ะคนงานไทยเฮาเพิ่นสิมาซื้อ เพิ่นก็ได้ผักกฐิน ถุงละเหรียญเองซื้อไปเลยพี่น้องถุงละเหรียญซื้อไป3ถุง นี่เพิ่นกำลังแพ็คแตงสดๆคิดไปคิดมาอ๋อโอ้ยน่าสิเอารถเข็นมาพี่น้องเอากระเป๋ามามันก็สิหนักตัวอีพ่ออีแม่บัดนี้ซื้อของหลาย แล้วก็เห็ดเผาะมีไหมพี่
เห็ดเผาะกระป๋องมีจ้า
เอาเฮียเอาเห็ดเผาะ2กระป๋องจ้า เนี่ยมาซื้อเห็ดกระป๋องมันเป็นพาไปเบิ่งของเพิ่นร้านของเพิ่นหลายเด้พี่น้องพี่เจ๊บินเข้าไปข้างในเด้อ อันนี้เป็นร้านของไทยนะพี่น้อง นี่เห็ดกระป๋องเห็ดเผาะเอา2กระป๋องก่อน เห็ดเผาะอยู่เมืองไทยบ่มีได้เนี่ย
นี่กล้องไม่ถ่ายอะไรเนี่ย
ถ่ายทำช่องจะ ทำให้พี่น้องดู
<laughs>
ร้านนี้เป็น ครูจักกับเพิ่นดีจ้าอันมาเคยมากินข้าวเกียงกับเจ้เพิ่น อันนี้เห็ดกระป๋อง2กระป๋อง3กระป๋องก็ได้ล่ะขี้เกียจออกมาบ่อยๆ ซื้อไปพี่น้องบ่ต้องเสียค่ารถมาบ่อยๆเหนื่อย นี่ก็สิเป็นพวกรสดีพวกอีหยังสินะพี่น้อง พริกแห้ง พริกแห้งก็มี อันนี้เอาพริกแห้งก่อน นี่มีปลาร้าพร้อมเด้พี่น้อง ปลาแดกปลาร้า มีหลายยี่ห้อ มันอยากลองอันยี่ห้อนี้เบิ่งแหมบ่เคยกินจักเที่ยมันสิแม่นบ่สิแซ่บบ่น้อ หลายยี่ห้ออยู่พี่น้อง อันนี้จะเป็นพวกผักสดๆเด้อพี่น้องมีหมดทุกแนว
不就选 BMW 了。
เฮ้ยสดๆสตอก็มีพี่น้องแต่ว่าสตอสิเป็นแบบแกะแล้วดีคือกันละขี้คร้านไปนั่งแกะสตอแบบสดๆรู้สึกก็ได้ดอก แต่ว่าเฮาก็ได้ผักกระถินแล้วเด้ นี่เด้พี่น้องหอยโอ้ยแม่ยายเจเอ้ย ถามว่ามีบ่ว่าบ่มีพะนะ
五只什么？十只啊。
มีหมดซุแนวพี่น้อง อยากกินอิหยังก็มีหมดมาซื้อเอาเด้อ สวัสดีค่ะ
นี่จ้า
你好。
ซื้ออะไร
น้องมาซื้อผักค่ะ คนไทยเฮาก็สิมาซื้ออยู่สิล่ะพี่น้องของไทยเฮาหลายพี่น้อง ของไทยเฮาหลาย ก็อยู่ตรงบล็อกนี่พี่น้อง นะ อันนี้จะเป็นของไทยหมดล่ะพี่น้องปลากระป๋อง อหย่างนี้ก็สิมีของไทยหมด โอเคเป็นเลือกผักกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นช่วงข้างนอกนะพี่น้อง นี่ล่ะมะขามหวานก็มีเด้ มีมะขามหวานก็มี เป็นก็ได้ปลาขี้โก้ได้นี่แหละล่ะพี่น้อง ได้หลายอย่างละ อันนี้ ของอุบล ไปพี่น้องไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนเราสิฟ้าวไปหาเพิ่งขอนแก่นก่อนมันสิจมมันสิหายอีก มันถ่าหมู่กับถ่ากินข้าวอยู่นะ หอบของมาลุงมานั่งเลยพี่น้องพุ่นนะ ได้ของกินเต็มเลย ไป ย่างข้ามสะพานกันเด้อพี่น้องไปหาเพิ่งอุดรเพิ่งขอนแก่นเป็นโอนอัวแล้ว เว้าลิ้นรั่วแล้วนี่เป็นโกลเด้นไม้พี่น้องด้านหน้าเนาะของวัดมันสิเป็นแบบนี้นะ สำหรับคนที่บ่ รู้ว่าอันโกลเด้นไม้เป็นแบบไหนเป็นก็สิอัดคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาเบิ่งกันเนาะ นี่สิเป็นเพราะว่าเป็นสิอยู่ตรงข้ามโกลเด้นไม้นะตอนนี้เป็นอยู่บล็อกนะ ไป เป็นพักขึ้นไป ขึ้นบันได ขึ้นสะพานลอยพี่น้อง <laughs> โอ้ผิดไปถูกไม่ใช่เป็น ขึ้นสะพานลอยไปหาเผิ่งขอนแก่นกัน หิวข้าวแล้วพี่น้องหิวข้าวหิวข้าว ซื้อไปไว้เพราะว่าบ้านเป็นอยู่ไกลจากหม่องนี้นะ ทั้งมื้อนี้มาโอนเงินให้ คนป่วยพร้อมให้น้องชายนะมันป่วยนะพี่น้องโอนให้แกนะหรือตนจังไดก็น้องกัน เป็นคนทิ้งคนบ่ลงอะพี่น้อง ดูเหมือนคนหน้าตา ไล่ๆปากไล่ๆแต่ว่าเป็นบ่ได้ไล่ได้จิตใจเว้นนะพี่น้อง ไป ถึงสะพาน โอ้เมื่อยเด้ จ้ะ ถึงสะพานไปหาผึ่งขอนแก่นกัน หิวข้าว อันนี้สิเป็นพระพรหมสีหนาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยาก ประสบความสำเร็จ มาให้มาขอพรท่านเด้อพี่น้อง เป็นเคยขอ 3-4 เทื่อเป็นไหนอีหลีพี่น้อง แต่จะมาหาขอเรื่อง <laughs> เล่นการพนันเด้อพี่น้องเพิ่นว่าประทานให้เด้ โอเค นี่เป็นด้านหน้า เดี๋ยวไป สแกนกันพี่น้อง ฮัลโหล มัด <laughs> ไปพี่น้อง เดี๋ยวเขามา สแกนกัน มาไหนไปไหน
กลับแล้ว
กลับแล้วเหรอไปกินส้มตำปะ
อุ้ยไปรับลูก
อ้วนขึ้นนะ มีแต่
<laughs>
นี้กินดีอยู่ดี
จ้าไปรับลูกก่อน
จ้า พี่น้อยสวัสดีค่ะ เจ๊ทำอะไรกันน่ะ เจ๊เฮ็ดอีหยัง อันนี้ร้านสยาม ให้โซ่พี่น้องร้านเฮ็ดผม โอ้หัดเจ๊แป้งเล่นกันพนัน <laughs> เจ๊ไปทำหน้ามาเหรอ ว่าแล้วว่าแล้ว ไป พี่น้อง แวะมาทักทายอันเจ๊เพิ่นเพราะว่าเบนเคยอยู่กับเพิ่นนะ เคยมานั่งลอยมาไล่อยู่กับเพิ่นเพิ่นก็ให้ความช่วยเหลือตอนที่เฮาลำบากนะ เวลาเฮามีเงินมีทองเฮาก็มาเล่นน้ำเพิ่นนะ สแกนกันด้วยพี่น้อง โอเคสวัสดีค่ะป้ากบ ดีค่ะ หิวข้าวพี่น้องหิวข้าว คะ พี่เก๋กินอะไร สวัสดีค่ะ มาขายพึ่ง สมัยมันบีสี่คักเด้อพี่น้องพึ่งขอนแก่นเนี่ย โอเคพี่น้องเดี๋ยวเป็นสิพาไปหาไอ้เจ้ากินแซ่บๆ มาค่ะมา นี่ เบิ่งนั่งกำลังตำบักหุ่งทาผึ่งขอนแก่นตำบักหุ่งคนขอนแก่นเขาตำบักหุ่งทานี่บ่นอกูคือว่าขี้เดียดเทนอบ่เนี่ย
โอ้ยมันก็ทำไปนั่นแหละ มาดูวิธีตำแซลมอนนะคะตำแซลมอน
เพิ่งเท่าสิใส่เห็ดพอบ่มีเห็ดพออยู่เด้
บ่ใส่ดอก ส่วนสิสุกนะโส
เห็ดพอเขาลวกแล้วเด้มึง
มาขนาดมาใส่กูสิใส่น้ำอย่านั่งมึงอีก
ใส่น้ำอย่านั่งลงอีกบ่
เออเอาเห็ดพอมาลง แซ่บวิตายนี่ซิมึงเนาะ
โอ้ยแซ่บบ่ใส่ดอกเห็ดพอกันว่ามึงกูย่านกูตายแซ่บแต่ตายคัก พี่น้องนั่งตำอันหัวคุ้งให้ หิวเข่ากัน มึงเป็นซิมเห็ดก่อนเด้อ
ฉันไม่ได้หิว
หอมใช่ปะมึงไม่หิวบ่ หล่อนกินแล้วเนาะ
บ่ฉันยังบ่กิน
โหบ่ต้องใส่แล้วล่ะแซ่บแล้วแซ่บแล้วเดี๋ยวกินมื้อหมดเสียดาย
ก็ยังว่ากูก็ว่ากูเฮ็ดแซ่บแล้วนะ
ปูมึงเขาบ่มีเด้อค่อยเอาปูกับ
ไข่
ปู ไข่ โอ้พี่น้อง นี่ละจ้าพี่น้องโกลเด้นไม้ สั้นสองนะพี่น้องสั้นนี่เขาเป็นคนสั้นคนขี้เมาด้วยพี่น้องแถวเนี่ย
ยังบ่ไก่แล้วว่าเต้
ยังมาไก่เด้อ
จ้าเจ๋เอาไม้มันเหน็บใส่กูหยังกูบ่เข้าใจ
จำน้อง นี่ร้านเพิ่นขอนแก่นมื้อนี้บ่มีตาบ่เท่า
บ่จ้าตับเมื่อจ้าตลาดบ่ทันได้มาส่งอยู่
เนี่ยพี่น้องแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวพ่อใหญ่แบงค์อันนี้ก็เมาคือกันแหละพี่น้องมีแตลาดเมาแถวเนี่ย
6 เหรียญจ้า
พี่น้องมาอุดหนุนได้แล้วจ้ากับข้าวแซ่บสะอาดพี่น้อง อันนี้เป็นสั้นสองพ่อมือคลิปที่แล้วเป็นให้ดูเป็นสั้นหนึ่งเนาะเป็นบ่ได้อันให้สั้นสองบ่ได้ให้เบิ่ง อันนี้สิเป็นซุปเปอร์เพื่อนไทยพี่น้อง อันนี้ก็สิขายพวกผักพวกหยังสินะพี่น้อง สิขายพวกเป็นพวกผักพวกหยัง นี่ละพี่น้องคันลงไปนี่มันก็สิเป็นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งที่ว่ามือนั้นเป็น อัดคลิปให้เบิ่งอะนะที่เป็นถ่ายคลิปให้เบิ่งก็เนี่ยนะเป็นชั้นหนึ่ง มันจะเป็นชั้นหนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็นร้านหมูกระทะแม่หญิงร้านหมูกระทะนิวอุดร ของแม่หญิง จ้ะตรงกลางนี่เป็นร้านขายยาตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของไหวเนาะ
ปาดมาเด้อ ว้า
เอาแม่กดเข้าไปกดติดตามหรือยัง
กดไลค์กดแชร์นะ
กดไลค์กดแชร์นะมาพี่น้องมากินแกงเห็ด ตำมะคุงป่าเซี่ยวมอนของเพิ่งอุดรพี่น้อง เป็นอุดรก็เพิ่นอันเอ็ดอันอุดรกับเพิ่งขอนแก่นกันได้พ่อกันเธอบักผักกระถินกับมีได้น่ะนะ
เพิ่งขอนแก่น มีต่อยมาคือบ่เห็น
แม่หล่อนซุปอันนั้นมะเขือมาให้พี่น้องไปแต่แซ่บแห้ง มันเอาน้ำซ่ามาให้อีกแล้วมันจะได้เมื่อบ้านบ่เดี๋ยวน้ำซ่าแบบนี้ น้ำซ่ายี่ห้อนี่กินเรากลับบ้านบ่ถึงได้ดิพี่น้อง ตัดออกอะไรกินขวดเอเดนก็บ่ได้แก้วก็บ่ได้ยากคืออย่างนี้ คนนั้นกินเต็มอยู่พี่น้องเธอผักกระถินมากินไหม
ว้าเมียผักกระถิน
ฉันลืมบอกเธอฉันก็ซื้อหอยมา
เอาเหรียญ 50ที่ใส่ป่ะ
ร้านอัน
พี่ปีเตอร์โอ้แล้วพี่เสียมือสิถามไปซื้อ
เห็ดกระป๋องก็เจ้าขาย11 เหรียญอยู่นี่12หอยฉันลืมบอกให้เธอเอาหอยมาใส่ตำหู
อ๋อนี่ล่ะกินแต่ตำแซลมอนนี่ล่ะ
มาพี่น้องมากินข้าวกันมาเสียบน้ำกันเด้อจ้า มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อจ้า
มาจ้ามาแซ่บๆน้ำกัน
ตำแซลมอน
เห็นบ่เนาะพี่น้องเห็นบ่
แกงเห็ด
นะ แม่จูมาคือเฮ็ดคลิปสั่นแท้โอ้ยยันคนเบื่อเนาะอันเฮ็ดยาวอะไรก็ยัน
หมอเห็ดย่างบ่ได้ดอกคนบ่กิน
คนเบื่อกินตำหูไปนั่งกินอีกคนเบิ่งเขาก็สิเบื่ออีกกิน
เขาก็สิเบียร์หน้าอีกอ่ะ
เนี่ย เฮ็ดพอประมาณนะเลยบ่อยากเฮ็ดหลาย แซ่บพี่น้อง
เอาปะ
นัวปลาแดกนัว ปลาแดกไทยขอนแก่นนัวพี่น้อง
วิธีการกินผักเกษตรโดยแบบเก่าแก่นะ รูดเลย
ระวังฟันปลอมหูออกมาก็ไป แล้วให้ตายไม่เห็นสิหลังมันหลุด
อืม
แพรวฮักแพรวเนี่ยฮัก
ทุกอย่างให้แบบ
หมูหุ้งจัก เริ่มบอก
ตัวใหญ่เลย
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ ปลาแดกเพิ่นนัว ปลาแซลมอนโอ๊ตสดดีหลายตอนใหญ่ดีหลาย พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ
ปลากินข้าว กินลาว ต้มตำแกงส่งขึ้นมา
ไม่ไปรับลูกเหรอคุณนายวันนี้
มันไม่ยายพร
ไม่ไปรับจ้ะกลับมาแล้ว
ใจจะแตกแล้ว ตะกี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยตายเขาไลฟ์สด ติดตามลุงพลบอก
บอกเลี้ยงลุงพลอีกแล้ว ข่อยออกบ้านซ่ากันย้อนไม่ยากข่อยบอกจะเลี้ยงลุงพลอีกละ
เออ ช่วงนี้ลุงพลกำลังดัง
ดังยังดังลงได้เลยเนี่ยบ่คือตอนแรกดังขึ้น
แบบดังอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้
ตอนแรกดังลงนะเพื่อนเนาะ
รอบ
ตอนแรกก็ดังขึ้นแล้วเขาที่ตัวเล่า
ป้าแตนจะโดนหางเลขแล้วเมียก็จะโดน
เพราะว่าเขาว่าแกเป็นวัวลืมตีนเนี่ย
เลขแล้วตอนนี้ เรื่องอะไรนะเรื่องบริจาค
ขนาดยิงลีเขาดีจะตายยังไปว่าเขา
ไม่นั่นแหละไอ้หมอปลาเมื่อคืนก็ด่าไปเนาะหมอปลา
หมอปลากับอุบิริยาน่ะ
ชอบอย่างพี่น้อง
ปลาขนมห่อหนึ่งแซ่บแซ่บเออ กินกับคนรู้ใจก็จะอร่อยแบบนี้แหละ
เมากับโลกก็รู้ใจยังกลับบ้านบ่ถือเนี่ย
สักพักนึงจะสิเมาแล้ว
กดหลายอยู่ด้วยยูทูบเด็กคนทะเลาะกันกับว่าได้เนี่ย แต่ว่ากูเห็นคนมันบอกพื้นกันอยู่ตลอด
เพื่อนกันตัวสวย
แกงให้คุณน้องแพ้
จะพักแบบนะ
สั้นซองกูเดินไม้เลยจ้า
สูตรขอนแก่นเนาะสูตร
อย่ามาเดือกว่าเจ้าของร้านสิเมา
ทำเมาแล้วไม่ได้กินดีเลยเนี่ย
มันสิเมาเมามันสิเป็นแนวอื่น คนเขาหาเงินเก็บนั่งนี่หาเงินเมาค่ะ
อีนี่
เพราะว่าเป็นอย่างผัวรวยอยู่แล้วเป็นมาดามออสเตรเลียแต่ว่าอยู่สิงคโปร์เฉย
ที่ปิดจมูกเด้อค่ะ ซิล open เพราะงั้นเราออเดอร์ก็สิออเดอร์
มึงเขามาจับอันบ่ใส่หน้ากากเลยพี่น้องเนี่ยบ่คือเมืองไทยเนาะ
เขาหิวข้าว
เขาหิวข้าวเขามาจับเราเขาก็หิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
จับแล้ว หิวข้าว จับแล้วก็หิวข้าว
ดูนี่เป็นเงินเป็นทองเลยพี่น้อง สิงคโปร์บ่มีของฟรีเด้ ให้เงินแจกเงินประชาชนตอนนี้ภาษีขึ้นอีกแล้วเพราะยังเบิดจมมาซั่น
เขาจะเอาขึ้นแล้วเนาะ ถึงเวลาเอาขึ้นแล้ว
เดี๋ยวก่อนนั่นฉันทิมมันทิมกับยาฉันได้เสีย300คนนี้
โอ้ย
ฉันบ่ไปเสียเขามีจดหมายมาเขาจับเด้อ
ไม่ใช่มาอีกจับแล้วก็ขึ้นศาลพร้อมนะ
มีหอดบ้านเลยพ่อเลยเวิร์ดได้ไปพ่อเวิร์ดได้ไปเสียให้
ผมว่าเสียสึกจับซ่ามันทำดับเบิล เท่าตัวอีกสอง
ใจเราต้องซื้อใบเสร็จไปพร้อม
นั่น
มาใจก็ได้ซื้อใบเสร็จ เธอเห็นอันพักอันนั้นมันป้าฉันรับไปใครอะ ผักติ้ว
อืม
กับตาละร้อยนึงกับตาละร้อย
งามเนาะ งามค่ะ
มันลงสดๆเลยแล้วมีต้นมันสามต้นอยู่เฮียนแล้ว
ฉันอ้วนขึ้นไหม
<laughs> คืออ้วนถึงจะ
ตั้งแต่ตรุษจีนมาฉันกินเหล้ากินเบียร์ไล่กินว่าสั่น
มึงจำตาอ้วนปะ
ฉันรู้เลย หายปีหรอก
เพิ่งหา14
เนาะเอาเลย 49 50 51
ราคา 14 อ้วนพะนะ บ่ขึ้น80กับบุญหัวกูตัวเองซื้อเสียผ้ามาก็ใส่บ่ได้เลยไปเปลี่ยนเขาอยู่เนี่ย เขาก็ว่าใส่ XL เลยเด้
แมนกินทุกวันกินแล้วอร่อยติดใจ ยายกินตำมะฮุงยายกินตำมะฮุงข่อยนะสิติดใจ มากินข้าวแล้วเร็ว
แม่
มา
แม่กูจะไม่พอตะมูตะพวกพี่น้อง
มา มาแม่ นั่งเหรอ
พอตะซุ่มกี่เมา
ก็กินซิไหมซิตำไส้มันเนี่ย
ให้แบบ
เนี่ยเอากิน กิน
พี่น้อง
ก็จะไม่กินไม่กินไม่ยุ่งไม่อะไรด้วยนะ
แกงน้ำไม่แซ่บขนาด ขันกินแล้วไม่ต้องนั่งลงนะติดใจหรอก
มันสิติดใจเด้นั่งแม่ลงเด้
สู่เหตุงาน นั่งมาได้ อันนี้ก็ลอยเข้ามาเด้นี่ ตอนไงครับ
มึงพวกกินเนี่ยไงบ่ไงตามสัดส่วน
หมดแล้วห่อหนึ่งพี่น้องเอาต่อห่อสองกัน มันสิจอยกินหลายๆเลยพี่น้อง
ย่านจอย
ตายพี่ดีกว่าตายพร้อม
หน่อยย่านจอย
โควิดก็มา โรคภัยไข้เจ็บมาแล้วนั่นแล้วนี่มาเฝ้ากินเฝ้ากิน
ชอบกินข้าวไต
แม่ กินข้าวตาย
ไปละ
ไปทำงาน
Oh my god
เพชรทักเลย
Oh my god
นี่ยัง
โอ้ my god มันเห็นเบียร์
มาถ่วงมาสากมา
เอิ้นกันกินคือบ้านเฮานี่แหละอยู่เนี่ย
นี่ก็คือบ้านเฮาแหละพี่น้อง
ผู้ใหญ่ขายมาเล่าเพิ่นเนาะว่าสน
บอกเล่าว่าเป็นหยังดอกเงินเต็มกระเป๋าเลยพี่น้องคันบอกไทยเงินบ่มีกับบ่มีประโยชน์ภาษาหยังก็คือเก่าพี่น้อง
แม่
ขอแต่ให้เฮาเป็นคนดีของสังคม
บ่เดือดร้อนบ่ไพ่พลาดไม่ได้จบ แซ่บคักแบบว่า
เสียงแก้วตำกันนะเกือกเกือกเนาะ เสียงแขวตำกัน ได้ไปเมืองไทยจมูกสิทะลุ เจ็บนะ
มองเห็นบางๆเลยเฮ้อ
ฮะ
มองเห็นบางๆ
เธอหูจักบ่มองนี่มันลงมา
มันแบบว่าหมดอายุมันไง แม่กินข้าวเร็ว
บอกลิเดียลิเดียตัดแม่ตอนแม่ตัดต่อคลิปนะ ฉันสิบ่ได้เงินจากเธอนะ ว่าจะไปเลย50
ดีจ้ะเชื่อลูก
พรถามพี่เดียเธอเงินมันใส่หลายแท้ มันมีใส่แต่เทศงานหมดนะ
<laughs>
เมื่อวานก็กินเบียร์ดำเว้ยไม่มีน้ำแข็งหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
ได้
ลงมานี่แบบว่าไอ้บอยก็เก็บร้าน
แถวนี้มีแต่คนเมาเว้ย แถวนี้มีแต่คนเมาโอ้ย
พอตรงนี้เขาเรียกอะไรน้อง
ฮะ
บริเวณนี้เขาเรียกอะไร ฮะ อย่านะอย่าให้ประวัตินะเราประวัตินะแหม ไม่เช้าไม่เลิก
ขาใหญ่กว่าเดินไม้พี่น้องขาใหญ่กว่าเดินไม้
ขาใหญ่กว่าเด่น
อันนี้เราไม่เช้าเราเลิกนะ
ไม่ได้ขาใหญ่กว่าเด่นเนี่ยนี่เนี่ยนี่มาลองปองแปงเนี่ย <coughs> อย่าแยมได้อย่าแยมได้ สวนทันที
จังใดก็ฝากช่องเบนซ์อุดรพากินพาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชมจ้าสวัสดีค่ะ